สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะครัวบ้านบ้านวันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารบ้านบ้านกันนะคะ นั่นคือเมนู
น้ำชุบเจี้ยนค่ะ
เจี้ยนค่ะ มีเชฟกันนี่นะคะ เชฟอาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เชฟคนสวยนะคะ เชฟเอนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
โอ้ ทำไมมันเข้าเร็วแล้ววะ
ก็นะคะดูส่วนผสมกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คือวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรก ต่อไปนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ต่อไปค่ะ พริกค่ะ ค่ะใส่ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้แล้วนะคะ ก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่ตำละเอียดทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ ก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ใส่กะปินะคะ เป็นกะปิหวานค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำเลยค่ะเชฟ
ตำแล้วค่ะ
ตำดีๆค่ะ
ทำดีๆไม่ได้นะคะมันหก
มันอะไรนะคะ
มันหก
บอกอะไรก็แม่ก็
มันหกค่ะ
ก็นะคะ หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ก็นะคะ เอาหมูสับใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ เกลือนะคะ เราต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะถ้าไม่คนมันจะแตก ตอนนี้ทำท่าจะแตกแล้วนะคะ
ใส่หมูเลยค่ะ
นะคะ หลังจากกะทิเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมของเราลงไปเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อน ฮัลโหลจำเพื่อนได้ไหมเนี่ย คิดถึงนะ มาหาเพื่อนหน่อยสิ
ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็คนค่ะ คนไหมคะ
คนค่ะ
คนนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ตอนนี้คนโดย GFR นะคะไม่ใช่คนสวยของเราค่ะ
เปลี่ยนมือแล้วค่ะ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือคน
มือเดิมอยู่เลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะได้ที่แล้วนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ เจฟมานะคะ วิทน้ำออกไปหมดแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ น่ากินมากๆค่ะ
หอมค่ะหอม
หอมนะคะ ดมดูค่ะ น้ำกะทิเริ่มแห้งจะหมดแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ ยังเป็นเจอาคนเดิมนะคะ รับหน้าที่เป็นคนๆนะคะ
เป็นคนค่ะไม่ใช่เป็นสัตว์ค่ะ เป็นคนกวน
ตอนนี้นะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากินมากๆค่ะ หอมมากเลยค่ะ ดมดูค่ะ ปิดแก๊สด้วยนะคะ เดี๋ยวไฟไหม้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำซุปเจี้ยนค่ะ ก็ โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะสาเหตุที่เลือกทำน้ำชุปเจี้ยนนะคะ ก็สมาชิกในกลุ่มชอบ รับประทานน้ำชุปเจี้ยนกันค่ะ แล้วก็คนสอนก็นางสังเวียนยุงทองค่ะ